สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดของ Samsung นะครับ อ่า เป็นตัวที่ชอบมีปัญหาบ่อยๆเหมือนกันนะครับ ตรงจุด อ่า แผ่นปริ้นรั่วเนี่ยนะครับ อ่า ผมถ่ายไปคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วนะครับ ก็เป็นตัวตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ จะบอกว่าตัวตัวเนี้ยไหม้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ต้องทำศัลยกรรมใหม่นะครับ ก็จะไม่แนะนำตรงนี้แหละนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะซ่อมยังไงนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ จริงๆใช้วิธีโยงสายก็ได้นะครับ โยงสายออกเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะดูใกล้ๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ก็พอพอได้นะครับ ก็ตรงจุดเนี้ยตรงตรงขั้วแจ็คตัวที่ต่อไปอย่างวาล์ววาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำเข้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม อ่า แล้วก็ตัวตัวเดนนะครับ มันชอบมีปัญหาตรงแถวนี้นะครับ มันจะ อ่าช็อตนะครับ ปริ้นมันจะรั่ว ลายปริ้นมันจะรั่วหากันนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ลายปริ้นขาดเนี่ยนะครับ ที่ผมต่อเส้นเล็กๆเนี่ยตัวของเส้นมอเตอร์เนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันไหม้จนคือเราขูดน่ะ มันขูดไม่ได้นะครับ มันไหม้ลึกเข้าไปในในร่องลายปริ้นเลยนะครับ เราต้องเจาะออกเป็นบริเวณกว้างนะครับ ทั้งหมดเลย ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วแต่นะครับ ว่าจะเจาะได้สวยแค่ไหนเนาะ อ่า ต้องเจาะออกแล้วก็ทำความสะอาด อ่า ให้ ให้หมด ไอ้เขม่าดำๆออกให้หมดนะครับ ขูดให้ดีนะครับ แล้วก็ทำการตัด ตัดปริ้นนะครับ มาแปะเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ทำการโยงสายใหม่ อะไรใหม่นะครับ คือทำอย่างนี้นะครับ ถึง ถึงจะโอเคนะครับ ก็แค่ล้างๆ แล้วก็ใส่ หรือว่ามันไม่ได้นะครับ จริงๆ ถ้ามันเป็นน้อยๆ มันก็ถือว่าได้นะครับ แต่ว่ามันเดี๋ยวมันก็เป็นอีก แต่ว่าอย่างตัวนี้คือล้างๆ ขูดๆเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอน ตอน ตอนแกะเนาะ ก่อนแกะ อ่า มันจะไหม้ทะลุลายปริ้นไปเลยนะครับ จำเป็นต้องขูดเจาะทิ้งนะครับ แล้วก็ตัดปริ้นมาแปะใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมยังไม่ได้อาบน้ำยานะครับ เดี๋ยวจะเคลือบน้ำยาอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะ มันก็จะเนียนนะครับ น้ำมันก็จะไม่เข้าสนิม มันก็จะไม่ขึ้นอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ อ่า เพื่อใครทำตามนะครับ หรือจะโยงไตแอกไปไว้ด้านนอกนะครับ ไว้ฝั่งขวา ก็ได้นะ แยกปริ้นไปไว้ข้างนู้นเลยก็ได้นะครับ โยงสายไปเอานะครับ สองสามเส้น เอาแล้วแต่เนาะ ก็ ตรงนี้น่าจะจะง่ายเนาะ <laughs> วิธีนี้น่าจะง่ายกว่า อาการเอออาการ อาการน้ำรั่วนะครับ ตัวนี้ อาการน้ำรั่วหรือไม่ก็เดน อ่าเปิดเครื่องมาเดนทำงาน เลยนะครับทำงานตลอดนะครับ แล้วก็ อ่า น้ำรั่วนั่นแหละ คือซักได้ไหมมันก็มันก็ซักได้เนาะ ถ้าถ้าเดนไม่รั่วนะมันซักได้แต่ว่าน้ำมันไม่ตัดนะครับ ก็อาจจะต้องถอดน้ำ ออกนะครับ แล้วก็ให้มันซักไป โอเคครับ ถ่ายให้ดู พอประมาณนะครับเผื่อท่านใด เจอปัญหาแนวนี้นะครับ อาจจะทำตามนะครับ อาจจะแก้ไขโดยการขูดแล้วไม่หายนะครับ ก็ แนะนำให้ใช้จนถึงระดับนี้นะครับศัลยกรรมใหม่เลยนะครับ ตัดแปะใหม่ โอเคครับ